คุณเคยอยู่คนเดียว แล้วของในตู้เย็นหายไปเองไหม ผมไม่ได้อยู่คนเดียว และผีที่บ้านชอบกินข้าวผัด เรื่องมันเริ่มจาก ผมเพิ่งย้ายเข้าคอนโดใหม่ ราคาดี วิวดี เงียบสงบ พอเปิดประตูห้องครั้งแรก ได้กลิ่นธูปอ่อนๆ ผมคิดแค่ว่าอาจมีคนข้างห้องไหว้พระก่อนนอน วันแรกผ่านไป ไม่มีอะไร แต่คืนที่สองข้าวผัดไข่ที่ผมแช่ไว้ในตู้เย็น หาย ผมนึกว่าตัวเองลืมว่ากินไป แต่พอมันหายอีกในคืนที่สามแล้วก็ตีสองของคืนที่สี่มันเริ่มแปลกเกินไปแล้ว ผมเลยซ่อนกล้องเล็กไว้ในครัว เพื่อจะจับตัวขโมยได้ พอเปิดคลิปดูตอนเช้า ผมเห็นฝาตู้เย็นค่อยๆเปิดออกเอง แล้วข้าวผัดเลื่อนออกมาช้าๆ ที่โต๊ะกินข้าวมีเงาลางๆ เหมือนคนกำลังกิน ผีชัดๆ ผมยืนงงอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะตะโกนไปที่ครัวว่า เฮ้ย ถ้าจะอยู่ด้วยกันก็ช่วยหารค่าเช่าด้วยนะ แล้วเสียงนั้นก็ตอบกลับมาเบาๆว่า ข้าวผัดอร่อย เดี๋ยวล้างจานให้ สรุป ผมเลยอยู่กับผีขี้เหงาคนนั้นมาเกือบเดือนแล้ว เขาชอบข้าวผัดกับของหวาน คืนไหนไม่ได้กินจะมีเสียงเขย่าตู้เย็นเป็นการเตือน ถ้าใครอยู่คนเดียวแล้วของในตู้เย็นหาย ลองถามดีๆก่อนได้นะ บางทีเขาแค่หิว ขอบคุณที่กดติดตามและรับฟังแล้วเจอกันคลิปหน้า